เราเพิ่งย้ายเข้าหอใหม่ได้ไม่กี่วัน ห้องน้ำมันเก่าๆหน่อย ดูอับๆทึมๆ แรกๆ เราก็ได้ยินเสียงแปลกๆ ในห้องน้ำบ่อยๆ นะ เหมือนมีคนเดินไปมา บางทีก็ได้ยินเสียงน้ำหยดติ๊งติ๋งทั้งที่ก็ปิดก๊อกสนิทแล้ว เราก็คิดว่าคงเป็นเสียงจากห้องข้างๆ หรือไม่ก็คิดไปเอง แต่เสียงมันชัดขึ้นเรื่อยๆ จนเริ่มหลอน มันเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ จนวันหนึ่งเรากำลังแปรงฟันอยู่หน้ากระจก เสียงเหมือนคนอาบน้ำอยู่ข้างใน ทั้งที่ไม่มีใคร จู่ๆไอเย็นก็ปะทะหน้า กระจกเริ่มเป็นฝ้า แล้วเราก็เห็นเงาตะคุ่มซ้อนอยู่ข้างหลังในกระจก ไม่ใช่เงาเราแน่นอน พอหันไปก็ไม่มีอะไร แต่พอกลับมามองกระจก เงาคนนั้นมันค่อยๆ ชัดขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับใบหน้าซีดขาว จ้องมองเราแบบไม่มีแววตา เท่านั้นแหละ เรากรี๊ดลั่น รีบวิ่งออกจากห้องน้ำแทบไม่ทัน ไม่ได้เข้าไปอีกเลยตั้งแต่วันนั้นจนย้ายออก ผู้สนับสนุน เค เอ็ม เอ็ม ที เอช เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง